กลับมาบ้านเราที่ตรงนี้ยังรอเสมอ พ่อกับแม่ จะโอบกอดลูกด้วยหัวใจ จะผิดหวังจะเจ็บช้ำมีน้ำตาแค่ไหน ให้ลูกกลับ มาบ้านเรา รักยังคงคอยอยู่ เฮ้ย สิ่งสุดท้ายที่ยังต่อลมหายใจ คือพ่อกับแม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ มุกปริมจะพามาพูดคุยกับหนุ่มๆวงจักรวาไลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพวกเขาก็มีเพลงใหม่มาฝากคุณผู้ชมด้วย จะเป็นเพลงอะไรนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราจักรวาไลยนะครับผมนัทร้องนำครับ
ผมอู่มือกีตาร์ครับผม
ผมเพชรมือเบสครับ
ผมโยชิมือกลองครับผม
วันนี้พวกเราเตรียมเพลงที่ชื่อว่าเพลงกลับบ้านนะครับมาฝากแฟนๆเพลงคมชัดลึกครับ ชื่อวงมาจากคำว่าจักรวาลครับ แล้วผมเป็นคนที่ชอบดูรูปภาพพวกกาแล็กซี่พวกดวงดาวก่อนนอนใช่ก็เลยเอาตรงนี้มาเป็นสารตั้งต้น แล้วเรารู้สึกว่ามันสั้นไปเราก็เลยไปหาคำที่เกี่ยวกับดนตรีก็เลยไปเจอคำว่าระยะ ที่แปลว่าจังหวะของดนตรีครับก็เลยเอามาประกอบรวมกันเป็นจักรวาไลย ความหมายคือจังหวะของจักรวาลครับประมาณนี้ เพลงนี้พูดถึงความผิดหวังของหลายๆคนน่าจะเคยพบเจอในแต่ละช่วงเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าหน้าที่การงานเราอยากให้เพลงนี้นำทางคนที่กำลังแบบ ตั้งหลักกับทุกๆเรื่องไม่ได้นะครับพาท่านกลับบ้านครับประมาณนี้พวกเรารวมตัวกันมาเกือบที่เกือบจะสี่ปีแล้วครับ ผลิตผลงานออกมา เป็นแบบ เต็มรูปแบบก็คือเพลงกลับบ้านเพลงแรกอย่างเป็นทางการครับเพลงนี้ใช้อารมณ์ในการสื่อเป็นหลักก็จะมีใน part ของเรื่องดนตรีครับที่เราตั้งใจ นำเสนอก็จะเป็นทางด้านอู๋ครับที่ดูแลเรื่อง
ครับ
part ดนตรี
ครับผม
ครับผมใช่
อ๋อ ก็ได้เนื้อร้องจากพี่นัทมาแล้วก็มาเริ่มมา arrange ดนตรีครับ มาทำดนตรีให้ ให้มันเข้ากับเพลงกลับบ้านที่สุด ก็คือจะมีเครื่องดนตรีอีสานด้วย แล้วเข้าเข้าไปในเพลงด้วย แล้วก็เป็นกีตาร์โปร่งที่ทำให้นึกถึงอารมณ์เพลงของการอยากกลับบ้านครับ ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เราได้ทีมถ่ายจากคุณป่องไทยบ้านนะครับไทยบ้านในซีรีส์ใช่ครับได้ทีมได้ทีมของไทยบ้านมาแต่ไม่ได้ทั้งทีมครับแต่ก็ มีการถ่ายทำที่ค่อนข้างจะ ถูกใจพวกเราครับมีการนำเสนอในแบบในแบบที่ ทุกคนน่าจะแบบดูแล้วเข้าใจได้ง่าย ความพิเศษของ ซิงเกิลนี้อยู่ที่ เราได้โมดแพทสมิธครับ มาเติมเต็มเพลงนี้ให้สมบูรณ์แบบเข้ามา featuring แล้วก็โมดก็มาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวในส่วนของความเป็นพ่อแม่ใน เอ็ม วี ด้วย เอ็ม วี นี้ก็เลยสมบูรณ์แบบประทับใจในทุกๆช่วงขั้นตอนเลยครับแล้วก็ น่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานที่พวกเราตั้งใจไว้แล้วมันสำเร็จลุล่วงครับ กระแสตอบรับดีมากครับโดยเฉพาะ เพื่อนบ้านครับประเทศลาวนะครับ พี่น้องชาวลาวเอาเพลงของเราไปตัดลง TikTok เนาะในช่วงกลับบ้านในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ก็ค่อนข้างประหลาดใจแล้วก็ประทับใจครับที่เพลงเราไปไปดังอยู่ฝั่งนู้นด้วยใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าช่องทางการติดตามนะแล้วก็ผลงานของพวกเราครับอ่าจะเป็นช่อง YouTube Channel นะครับอ่าจักรวาไลยครับผมอ่าเป็นภาษาไทยครับจอจานไม้หันอากาศกอไก่รอเรือ วอแหวนสระอาสระไอรอลิงยอยักษ์ครับผมแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับจักรวาไลยภาษาไทยเหมือนกันครับผมแล้วก็พวกเราทุกคนจะมี เพจของตัวเป็นของตัวเองทุกคนครับผมฝากไปติดตามได้ก็จะเป็นผมจะเป็นโยชิจักรวาไลยครับผมเป็นภาษาไทยแล้วก็เป็นพี่นัท
พี่นัทใช่จักรวาลัย
จักรวาไลยแล้วก็พี่อู
จักรวาลัยเหมือนกันหมดเลยใช่แล้วก็เพชร
จักรวาไลยเหมือนกันแล้วก็เพชรจักรวาไลยครับเป็นภาษาไทยหมดครับเข้าไปทักทายได้ครับผมก็
เข้าไปทักทายได้เนาะ
จะอัปเดตผลงานผ่าน
อืม
YouTube แล้วก็แฟนเพจตลอดครับผมฝากไปติดตามได้ครับ
กลับมาบ้านเรา ที่ตรงนี้ยังรอเสมอ พ่อกับแม่ จะโอบกอดลูกด้วยหัวใจ จะผิดหวังจะเจ็บช้ำมีน้ำตาแค่ไหน ให้ลูกกลับ มาบ้านเรา รักยังคงคอยอยู่ เฮ้อ